ว้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ของเล่นกันนะครับ ดูครับเจ้าแก๊ง kingkong ครับสามตัว แก๊ง kingkong สีแดงด้วย สามพี่น้อง โอ้เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่เป็น ลิงต่างสายพันธุ์นะครับ ไอตัวอื่นจะเดินหน้าไอตัวนี้ตีลังกาเลยเออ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 ตีลังกาครับตีลังกา อืม อืม นี่ฟรอกกบ นี่ elephant ช้างครับช้าง นี่เรายังไม่เคยดูสัตว์แปลกกันใช่ไหมเรามาดูสัตว์แปลกกันบ้างดีกว่า นี่ครับเป็น chicken ครับเป็นเจ้าแม่ไก่นี่ ว้าว แม่ไก่จะชนถอยนะครับบางทีมันก็มีเสียงมันก็ไม่มีเสียงผมว่าขั้วมันต้องหลวมแน่ๆเลย อันนี้ครับเจ้าแม่ไก่นี่เจ้า buffalo ควายนะครับเป็นเจ้าควาย นะครับไป ไปเลยวิ่งไป นี่ควายก็จะประมาณนี้ นี่ตัวนี้จะเป็น raptor เป็นเจ้าไดโนเสาร์ raptor bull นะครับ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ไดโนเสาร์คอยาวโอเคแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย